สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์ สานุจิตนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบอาหารนานาชาติครับ โดยวัตถุดิบที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโหระพาครับ โดยลักษณะของโหระพานะครับ จะเป็นพืชล้มลุกตระกูลกะเพรา สูงประมาณ 30-60 เซนติเมตร ลำต้นมีสีม่วงอมน้ำตาล ใบรูปรี หลายเหลี่ยม สีเขียวสดและมีกลิ่นหอมเฉพาะ ดอกสีขาวอมม่วง ออกเป็นช่อที่ปลายยอด โดยใบโหระพามักใช้ในเมนูแกงเขียวหวาน แกงป่า ผัดเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวเรือ ลาบ และน้ำพริก โดยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารของชาติไทย ลาว เวียดนาม และกัมพูชาเป็นต้นครับ โดยจะช่วยดับกลิ่นคาว เพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมสดชื่นให้กับอาหาร การเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อใบสีเขียวสด ไม่เหลืองหรือเหี่ยว ก้านแข็งแรง ไม่ช้ำ ไม่มีรอยแมลงกัดกินหรือเชื้อรา มีกลิ่นหอมที่ชัดเจนครับ การเก็บรักษานะครับ สามารถแบ่งออกเป็น 2 วิธีครับ 1 ครับ คือการเก็บรักษาในระยะสั้น ล้างน้ำ ซับให้แห้ง ห่อด้วยกระดาษทิชชู่ ใส่ถุงหรือกล่องปิดฝา เก็บในตู้เย็นช่องผักครับ โดยในการเก็บรักษาระยะยาวนะครับ เด็ดใบ ลวกน้ำร้อนสั้นๆ แล้วแช่แข็ง หรือทำใบโหระพาแบบแห้ง เก็บในขวดปิดสนิทครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบอาหารนานาชาติ หากว่ามีข้อมูลที่จุดไหนที่ผิดพลาด กระผมต้องขออภัยไว้ มา ณ ที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ